เปิดจองก่อนใช่ เราสามารถเปิดจองก่อนได้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะมีความพิเศษมากๆนะคะ ตัวนี้นะคะหนึ่งกล่องนะคะหนึ่งกล่องสี่ร้อยเก้าสิบบาทนะคะ โปรหนึ่งแถมหนึ่งเหมือนเดิมนะคะ จะบอกว่าราคาว้าวมากโปรว้าวมากนะคะ แล้วก็ของแถมมากจริงๆ จะบอกว่าของแถมเรานะคะ เป็นแบบ เดี๋ยวจะให้ทุกคนดูนะคะว่าของแถมเราคืออะไร คือเรามี step ของแถมที่ว้าวมากนะคะ แต่วันนี้เราอะปล่อยอ่าปล่อย rate ราคาไปก่อนก็ได้ เพราะว่าเราเปิดตัวแพ็กเกจแล้วนะคะ ก็คือหนึ่งกล่องสี่ร้อยเก้าสิบโปรหนึ่งแถมหนึ่งนะคะเนาะแล้วเดี๋ยวสองกล่องราคาเท่าไหร่เดี๋ยวแม่จะอัปเดตอีกทีนึงนะคะนะอัปอัปเดต rate ราคานะคะเนาะหนึ่งกล่องมีสิบซองนะคะทุกคน เพราะว่าปกติตัวเดิมเนี่ยสองกล่องห้าร้อยห้าสิบนะคะ ปกติตัวเดิมสองกล่องห้าร้อยห้าสิบแต่ W Dark Cocoa ตัวนี้ของเรานะคะหนึ่งกล่องนะคะสี่ร้อยเก้าสิบโปรหนึ่งแถมหนึ่งก็คือรับไปเลยสองกล่องสี่ร้อยเก้าสิบนะคะหนึ่งกล่องมีสิบซองนะทุกคนให้ดูซองนะคะ ตัวนี้ซองจะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นซองแบบใหม่นะคะหนึ่งกล่องมีสิบซอง ใช่สามารถเปิดจองได้เลยนะคะ ตัวนี้ดีมาก